สวัสดีครับทุกท่าน เมื่อทุกท่านมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับในการที่จะไปลงทะเบียนหรือทำการสมัครธุรกิจ GDI นะครับ ให้ทุกท่านฟังวิดีโอนี้ก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ อันดับแรกนะครับก็ให้ทุกท่านนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างได้เลยนะครับ ตามนี้นะครับ เมื่อเลื่อนลงมาแล้วเห็นไหมครับ ผมแนะนำนะครับก่อนที่ทุกท่านจะทำการกรอกข้อมูลตรงนี้นะครับ ให้ทุกท่านนะครับมาดำเนินการสมัคร K web Shopping Card ก่อนนะครับ จะได้ไม่เสียสิทธิ์ของท่าน ถ้าเกิดท่านลงทะเบียนเข้าไปปุ๊บนะครับ ในกรณีที่ไม่มีบัตร K web Shopping Card นะครับ ถ้าขั้นตอนในระบบนะครับ ผิดพลาดตรงนี้ผมช่วยอะไรท่านไม่ได้นะครับ ท่านอาจจะอดโบนัส 25 เหรียญนะครับ คนที่จะมีสิทธิ์ได้รับโบนัส 25 เหรียญนั้น จะต้องสมัครแค่ครั้งแรกและครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ มีสิทธิ์ทำแค่ครั้งแรกและครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ นอกนั้นจะไม่มีสิทธิ์ทำนะครับ เอาละครับ เรามาดูขั้นตอนการสมัคร K web Shopping Card ก่อนนะครับอ่ะก็ให้ทุกท่านนะครับ คลิกเข้ามาตรวจสอบ K web Shopping Card ก่อนนะครับอ่ะคลิกเลยครับ 1 ครั้งนะครับ โอเค เมื่อคลิกมาแล้วนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับเลื่อนอ่านนะครับ จะเป็นขั้นตอนการสมัคร K web Shopping Card นะครับ ส่วนที่1นะครับก็คือการเปิดบัญชี แล้วก็สมัคร K Cyber Banking นะครับ พร้อม K web Shopping Card ที่ตู้ ATM นะครับ ตรงนี้ให้ทุกท่านนะครับมาอ่านรายละเอียดดีๆนะครับ ก็ผมจะย่อให้ฟังง่ายๆเลยแล้วกันนะเราก็จะเปิดบัญชีทั้งหมดนะครับก็คือ 900 บาทนะครับ เปิดบัญชี 500 นะครับ แล้วก็ทำบัตร ATM Visa นะครับ ATM Visa บัตรนี้นะครับเขาเรียกว่าบัตรเดบิตนะครับ อันนี้บัตรธรรมดานะครับ บัตร ATM ธรรมดา เมื่อเราได้แล้วนะครับ เราก็มาทำขั้นตอนที่ 2 ครับ ตรงนี้ครับ คือการนำไปสมัครที่ตู้ ATM นะครับ ขั้นตอนที่ 1 ครับ เสียบบัตรเข้าไปที่ตู้นะครับ แล้วก็เลือกบริการอื่นๆนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่ 2 ก็เลือกที่สมัคร K Cyber Banking นะครับ ขั้นตอนที่ 3 เลือกสมัคร K Cyber Banking และ K Web Shopping Card ตรงขั้นตอนที่ 3 นี่สำคัญมากเลยนะครับ ห้ามสมัครผิดนะครับ ถ้าเกิดสมัครผิดเนี่ยท่านจะรอทั้งหมด 3 วันนะครับ แต่ถ้าเกิดสมัครK Cyber Banking และ K Web Shopping Card แล้วนะครับ จะรอแค่ 1 วันทำการนะครับ ก็จะได้ SMS ถัดไปนะครับ จากนั้นท่านก็จะได้ K Web Shopping Card มาเลยนะครับอ่ะทีนี้ก็กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ จนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ แล้วก็อ่านรายละเอียดดีๆนะครับ เมื่อทำการสมัคร K Cyber Banking หรือ K Web Shopping Card ที่ตู้ธนาคารแล้วนะครับ ให้ทุกท่านนะครับรอรับ SMS 1 วันทำการนะครับ จากนั้นก็เข้ามาที่เว็บไซต์เดิมครับ แล้วก็ ดูวิดีโอตรงนี้นะครับ จะเป็นขั้นตอนการกรอกข้อมูลนะครับของ K Cyber Banking นะครับ เขาจะพาตั้งค่าบัตรนะครับว่าทำยังไงนะครับเดี๋ยวผมมีภาพนะครับให้ดูนะครับ ผมมีภาพให้ดูเป็นภาพวิธีการสมัคร K Cyber Banking และ K Web Shopping Card แบบง่ายนะครับเนี่ยครับนี่คือขั้นตอนการสมัคร K Cyber Banking และ K Web Shopping Card นะครับอย่างง่ายเลยนะครับ เห็นไหมครับจะเป็นลำดับชั้นนะครับ ที่ผมทำตัวเลขไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนการสมัคร และใช้บริการนะครับ ก็คือว่าเมื่อเราเปิดบัญชี 500 บาททำบัตร ATM แล้วเรียบร้อยนะครับ ให้ทุกท่านนะครับนำบัตรนั้นไปเข้าที่ตู้นะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ สมัครบริการอื่นๆ เห็นไหมครับ กดที่บริการอื่นๆนะครับ ขั้นตอนที่ 2 เลือกสมัครบริการ K Cyber Banking นะครับ ขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนที่ 3 เลือกสมัคร K Cyber Banking และ K Web Shopping Card นะครับ และขั้นตอนที่ 4 นะครับ ใส่เบอร์โทรศัพท์ 10 หลักเข้าไปนะครับ เพื่อรอรับ SMS 24 ชั่วโมงก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ วันถัดมาเราจะได้รับ SMS นั้นนะครับ และ 5 ก็จะได้รับสลิปนะครับ เนี่ยได้รับสลิปออกมา เนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนการสมัคร K Cyber Banking อย่างง่ายนะครับ และเราก็จะได้ K Web Shopping Card มาเลยเรียบร้อยนะครับ จะรอแค่ 1 วันทำการแค่นั้นเองนะครับ ก็จะได้รับ SMS มานะครับ โอเค นี่คือขั้นตอนที่มีบัตรนะครับ มีบัตรเดบิตก็คือบัตร ATM Visa ธรรมดาเนี่ยครับ แล้วก็ขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ในกรณีที่ เพื่อนๆหรือว่าทุกท่านเองนะครับ ไม่มีเงินนะครับ คือมีเงินแค่เพียงแค่เปิดบัญชี 500 บาทนะครับ มีเงินเพียงแค่เปิดบัญชี 500 บาท สามารถทำ K Cyber Banking ได้ไหมทำได้ครับ ซึ่งวิธีการทำ K Cyber Banking ตรงนี้ต้องบอกว่ารออยู่ทั้งหมด 3 วันนะครับ รอทั้งหมด 3 วันทำการ ให้ทุกท่านไปที่ธนาคาร แล้วก็สมัครเปิดบัญชี 500 บาท เท่านั้นเอง และบอกพนักงานว่า สมัคร K Cyber Banking ให้หน่อย สมัคร K Cyber Banking ให้หน่อย ย้ำนะครับ บอกกับพนักงานว่าสมัคร K Cyber Banking ให้หน่อยโอเค บอกพนักงานแค่นี้ครับ แล้วก็เปิดบัญชี 500 บาท บัตร ATM ไม่ต้องทำ และท่านก็รอรับ SMS 1 วันถัดไปอีก 1 วันทำการถัดไป เมื่อได้ SMS แล้วนะครับ ท่านก็จะเอามาตั้งค่าตามขั้นตอนในระบบต่างๆปุ๊บ แต่ท่านจะยังไม่ได้ K Web Shopping Card นะครับ K Web Shopping Card หน้าตาเป็นยังไง เป็นแบบนี้ครับ อันดับแรกนะครับก็เราก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์ของกสิกรนะครับ นี่คือเว็บไซต์ของกสิกรนะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับ เลื่อนลงมาข้างล่างแล้วก็เข้าสู่ระบบนะครับ คลิกที่เข้าสู่ระบบ ตรงนี้ครับ นี่คือเขาเรียกว่าบริการ K Cyber Banking นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะเขียนว่า K Cyber Service นะครับ เนี่ยจะเป็นบริการ K Cyber Banking บริการนี้นะครับก็คือการเข้าที่ระบบนะครับ บนระบบบนอินเทอร์เน็ตนะครับ ผมก็จะทำการล็อกอินเข้าระบบให้ดูนะครับ โอเค เมื่อป้อนรหัสเสร็จแล้วนะครับ ก็คลิกที่เข้าสู่ระบบนะครับ จากนั้นเห็นไหมครับเนี่ย ตรงนี้เขาเรียกว่าบริการ K Cyber Banking ก็คือบริการออนไลน์นะครับ บริการออนไลน์ของ ธนาคารกสิกรนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้นะครับ ทีนี้ K-Web Shopping Card หน้าตามันเป็นยังไงมาดูฝั่งด้านซ้ายมือตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ K-Web Shopping Card เนี่ยครับคลิกดูได้เลยนะครับ จากนั้นเห็นไหมครับ เขาจะมีรายละเอียดบัตรให้ดูนะครับ ตรงนี้เป็นข้อมูลของผมเองนะครับ ผมจะให้ดูรายละเอียดบัตรของผมนะ ซึ่งบัตรของผมเนี่ย ยกเลิกแล้วนะครับ บัตรนี้นะครับ เปลี่ยนตั้งค่าวงเงินใหม่นะครับ ก็จะได้รับ SMS นะครับตรงนี้เราก็จะต้องใส่รหัส OTP เข้าไปนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ เขาจะมีระบบป้องกันดีมากนะครับ ของกสิกร เราเลยแนะนำให้ใช้นะครับ โอเค เมื่อใส่แล้วนะครับ ก็คลิกที่ขั้นตอนต่อไปนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เลือกที่บัตรได้เลยนะครับ ซึ่งผมก็จะเป็นตัวอย่างให้ทุกท่านดูนะ ตรงนี้บัตรตัวนี้นะครับ เนี่ยคือชุดตัวเลขบัตร K Web Shopping Card นะครับ ไม่ใช่บัตรถือนะ บัตรนี้เขาเรียกว่าบัตรเครดิตเสมือนนะครับ ไม่ใช่เครดิตแท้ๆ มีวงเงินเห็นไหมครับ มีวงเงิน มีสถานะบัตรนะครับ ซึ่งบัตรนี้ผมได้ยกเลิกแล้ว เพราะว่าเปลี่ยนค่าวงเงินนะครับ พอดีผมใช้เกิน 10,000 นะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับ จากนั้น เมื่อทุกท่านได้บัตรแบบนี้มาแล้ว ได้ชุดตัวเลขบัตรแบบนี้มาแล้ว เราจะต้องเอาเลขบัตรเนี่ยครับมาใช้งานเลข CVV นะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ นี่แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเลขที่บัญชี ซึ่งบัตรนี้มันก็จะผูกกับบัญชีของเรานะครับ ตรงนี้ผมคงจะอธิบายให้ทุกท่านได้เข้าใจนะครับ เอาละครับ เมื่อท่านได้บัตรแบบนี้แล้วนะครับ ท่านก็จะพร้อมนะครับในการไปสมัครธุรกิจ GDI แล้วเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ เมื่อทุกท่านนะครับได้บัตรมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ท่านก็ดำเนินการนะครับ มากรอกลงทะเบียนตรงนี้นะครับกรอกอีเมลเบอร์โทรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ส่งข้อมูลนะครับ จากนั้นท่านก็ไปรับที่อีเมลนะครับ ไปรับที่อีเมลว่าได้รหัสอะไรเข้าระบบ เมื่อเข้าระบบแล้วนะครับ ให้ท่านสังเกตดูชื่อของท่านเอง และชื่อที่ปรึกษาก็คือชื่อผมเองนะครับ คือ i ขีดฮีโร่กอบก้านะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ ให้สังเกตดีๆนะครับ หลายคนจะผิดพลาดมากเลยนะครับ สังเกตดีๆแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดไม่ใช่ผมก็แสดงว่าต้องดำเนินการกรอกข้อมูลตรงนี้ใหม่นะครับแล้วก็ใส่อีเมลใหม่นะครับ ไม่ใช้อีเมลเดิมนะครับ ซึ่งข้อมูลนั้นท่านอาจจะเคยไปกรอกที่อื่นก็ได้นะครับ เอาละครับ ถ้าเกิดท่านพร้อมแล้วก็ทำการกรอกข้อมูล แล้วก็ไปดำเนินการสมัครธุรกิจ GDI ตามขั้นตอน 5 ขั้นตอนตรงนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ